ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำไม ทำไมใส่กล่องยกเลิกแล้วมันจบกว่า อันนี้อันดับแรกครับเราผ่ามา ผ่าเสร็จแล้ว ผ่ามาเสร็จปุ๊บ อ่าคันนี้นะครับผ่านการซ่อมมาแล้ว ปิ้นเนี่ย อันนี้จะเล่าแบบเร็ว ปิ้นเนี่ย เขาไม่ได้เชื่อมมานะ เขาไม่ได้เชื่อมมา คือ คือถ้าการแกะเนี่ยก็คือสามารถงัดออกได้เลย อืม เห็นไหม เขาไม่เชื่อมมา อันนี้ปิ้นยัง เอ้า ปิ้นเหมือนปิ้นยังดี เนี่ย พอทีเนี้ย ถามว่าลูกค้าชอบถามว่าน้ำเข้าไปได้ไง นี่ครับ มันเข้ามาตามแกนสแตนเลสตัวนี้ อันนี้ผมถอดน็อตแล้ว มันจะมีน็อตสองตัว ปั๊บ นี่ ไอแกนตัวเนี้ย มันก็จะ มันก็จะ อ่า น้ำมันเบรกเนี่ย มันจะเข้าจากรูนี้ มาออกรูนี้ แล้วมันก็จะมาผ่าน ผ่านอยู่ตรงนี้ มารอ มันก็จะเกิดความชื้นทีเนี้ย ความชื้นจากน้ำมันเบรก เกิดมาเป็นน้ำเนี่ย ไอน้ำเนี่ยหยด มันก็จะหยดอยู่ตรงเนี้ย <coughs> ซึมเหมือนแก้วน้ำอะครับ มันก็จะซึมซึมซึมมาทีละหยด ทีละหยด ทีละหยด มันก็จะมาเข้าผ่าน ผ่านฝั่งนี้ มาทะลุฝั่งนี้ มาเข้าปิ้นฝั่งนี้ ซึ่งปิ้นอ่ะ มันตอนที่มันเข้าตอนแรกอ่ะ มันจะยังไม่พัง แต่ที่มันพังเพราะว่าไอ้อันเนี้ย มันมีฝาปิด พอมันมีฝาปิดอยู่อย่างเงี้ย และน้ำอ่ะขังอยู่อย่างเงี้ย เป็นเวลาหนึ่งปี สองปี หกเดือน แล้วแต่คัน แล้วแต่การใช้ แต่ถ้าเกิดไม่เคยซ่อมเลยเนี่ย แป๊บเดียว ประมาณแสนกิโลหรือสองปี ก็จะน้ำขังก็จะพอสมควร พอที่จะมาท่วมปิ้น ที่มันจะอยู่ประมาณนี้ <coughs> ถ้าสังเกตอะบอร์ดมันไหม้ มันจะไหม้แค่ข้างล่าง เพราะว่าน้ำอะมันขังอยู่ เข้าใจไหม น้ำมันขังอยู่ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าไอ้เข้าตามรูพวกอย่างนี้หรอก แต่มันเข้าเพราะว่า <coughs> น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกเป็นตัวนำความชื้นที่ดี อ่าเนี่ยผมจะถอดให้ดู ไอ้ตัวเนี้ยมันคือแกนสแตนเลส มันสามารถคายเหงื่อเป็นน้ำอ่ะได้ ง่าย เห็นไหม แกนสแตนเลส มีทั้งสี่แกนอ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู มือเดียวซะด้วย อืม เห็นไหม มีแกนสแตนเลสทั้งสี่ตัว เห็นไหม น้ำมันก็จะคายออกมา จากแกนสแตนเลสตรงนี้แหละครับ แล้วมันก็มาเข้าปิ้น นี่แหละครับเหตุผลที่น้ำมันเข้า และผมถึงบอกว่ามันวนลูป ส่วนถ้าเกิดมาพูดว่าทำไม ทำไมบิ๊กไบค์รถเก๋งรถยนต์ไม่เป็น เพราะพวกนั้นอ่ะปั๊ม เอ บี เอส อยู่ในห้องเครื่องนะครับ อาร์ หก อยู่บนเครื่อง อาร์ วัน อยู่บนเครื่อง อาร์ สาม อยู่หลังเครื่อง เอ็น แม็ก เอ็กซ์ แม็ก อยู่หลังเรือนไมล์ มันก็เลย อ่าเขาเรียกว่าไง ไม่ได้ไล่ความชื้นด้วยตัวมันเองได้ ไม่มีความสามารถที่จะไล่ได้ มันก็เลยพังครับ ส่วนใบนี้ครับ จะเป็นแบบใหม่ก็คือผมจะวายสายเข้าที่ปลั๊กเลย ลูกค้าไปถึงเสียบใช้งานได้เลย อ่า ติดตามตอนเสร็จครับผม